เดี๋ยวไปตัดใส่คอมเอา ตัดใส่โทรศัพท์ ร้องเองทำเอง เสียงเพลง
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับนี่ครับ ตามนี้เลยครับ เด็กโรงปุ๋ยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Isuzu นะครับ 190 นะครับ โอ้โห ดูหวอครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนะครับหวอ 12 ตัว พร้อมกับแตรอีก 4 ปากนะครับ อยู่ด้านล่างแล้วก็เสริมถังลมเพิ่มไปอีกนะครับ คันนี้สวยงามมาก แต่งโดยนะครับ พี่สมชายนะครับ ก็ใครๆก็รู้กันทั้งนั้นนะครับ พี่สมชายว่าการแต่งรถคือสุดนะครับ สุดทุกอย่างนะครับ ทั้งกระจกทั้งบังฝุ่นทั้งกันชน แล้วก็ไฟโครงไฟข้างบนเนี่ย ชุดหน้าเนี่ย ชุดหัวเนี่ย ทั้งหมดแล้วก็ท่อสแตนเลสบังฟงบังฝุ่นครบหมดทุกอย่างครับ แล้วก็มีข้างในนะครับข้างในพี่สมชายก็ได้ตัดเบาะลงนะครับ เป็นเบาะเตี้ยนะครับ สั่งได้นะครับตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเบาะเตี้ยนะครับ เป็นเบาะเตี้ยย่นลง ขับสบายมากเลย ผมขับดูแล้ว ขับสบายมาก ขับสบายมาก แตรก็สี่ปากครับ โอ้โห เสียง งิ่ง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 อยู่ใต้ท้องเลย หวอก็นี่ครับ ตามนี้ครับสะกิดสะกิดนะ นี่ครับ อันนี้แค่สะกิดสะกิดนะผมยังไม่ได้เปิดเต็มที่นะ เราต้องไปที่ไกลๆที่สวน แล้วก็ใต้ท้อง ไฟใต้ท้องก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ ชุดเลดมีเนียมคือสะอาดมากคันนี้เนี่ยชุดแต่งสวยงามมากครับสวยงามมากเนี่ยไฟใต้ท้องก็จะเป็นสีฟ้านี่ครับ สีฟ้านะสีฟ้าถ้ากลางคืนจะสวยรถนี้ไว้ขนปุ๋ยอย่างเดียวนะบังฝุ่นก็จะเป็น2ชั้น ไฟก็จะสวยงามนะไฟตัวนี้เห็นไหมสวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าคือสีฟ้าทั้งคันพี่กวางชอบสีฟ้านะครับบังฝุ่นก็เรียบๆง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ สวยงามไฟข้างก็จะเป็นสีแดง แดงเหลืองปกตินะครับเป็นทรงญี่ปุ่นนะครับ ทรงญี่ปุ่น เป็นหลอดธรรมดานะครับแต่ว่ามัน สวยนะครับแล้วก็นี่ เนี่ยครับ ฝา เป็นฝาสแตนเลสแล้วก็กระทะชุบ คันซีนี่เงาแวบเลย บางฝุ่นก็ สวยงามครับ คือไฟใต้ท้องอะไรก็สีฟ้าทั้งหมด แล้วก็จะมีชุดบน ไฟชุดบน จะมีข้างหลังด้วย เนี่ย มันจะมีหลอดส่องไปหาวอด้วย แล้วก็จะเป็นสเต็ปวิ่งครับ เป็นสเต็ปวิ่ง สวยงามมากดูกระจกเรียงดูพี่สมชายแกเรียงครับ คือเรียงแบบ เนียบกันเลยอ่ะติดกันเลยอ่ะเห็นไหม คือขยับไม่ได้อ่ะ เนี่ย ติดชิดกันเลย ตัวนี้จะเป็น แบบ แปลงเงาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ย ปกติมันจะเป็นสองอันสองอันใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นสองอันแบบเนี้ย เนี่ย จะเป็นสองอันแบบเนี้ยอันนี้เป็นอันเดียวอันเดียวอันเดียวเรียงขึ้นไปเลยครับ นอกจากตัวใส่สองอัน เราถึงใส่ จะมีเนี่ยตัวนี้สองอันนะ ตัวนี้สองอัน แล้วก็ สติกเกอร์อะไรก็ไม่มีเยอะนะครับแค่นี้ครับมีแค่นี้ครับ สวยงามมาก
เบอร์7มันดังกว่า
เดี๋ยวเราจะลองไอ้ตัวนี้เบอร์อะไรครับพี่กวางเบอร์7 14ตัว
12 ตัว
เอ้ย 12ตัว เดี๋ยวผมจะ
ไอ้เรื่องราคาได้พี่เอา ยาย
แสบตา
ราคาก็ลองคูณดูว่าตัวละหมื่นกว่านะก็ลองคูณ
ไม่ครับเวลาแชร์เดี๋ยวคนจะรู้ว่ามันแพง
เขาจะได้รู้ว่ามันแพง
ผมบอกว่าตัวแค่800เอง
อ๋อ
ตั้งบอกตัวละ800นะครับ
ตัวละ800นะครับพี่กวางจะซื้อมานะครับตัวละ800ผมก็จะซื้อต่อ1,000เอา โอเคตามนั้นนะพี่กวาง เดี๋ยวผมจะไปกดวอให้ดูนะครับให้ฟังนะครับ เอาแค่
เกียร์รู้สึกบิ๊กหัวอย่าง
ดูแล้วครับ ไม่งั้นผมจะเปิดไฟทั้งหมด
คุณหลุดดีกว่าเลย
อาจารย์ด้วยรอบนึง
ก่อนจะขึ้นรถต้องถอดรองเท้าขึ้นนะ ยังเหรอ มันเพิ่งหมุน
ใช่ มันเพิ่งหมุนด้วยนะครับ
แล้วตอนมันขึ้นสุด
มันจะ เดี๋ยวเสียงจะเปลี่ยน เดี๋ยวมันจะไปทีเดียวเลย อันนี้ครึ่งทางเนี่ยนะครับ
ครึ่งทาง
ใช่
โอ้โห ยังไม่อ้าเลย
ลองกดดูครับ ลองกดดู
อ๋อ ยังไม่ค้างครับ เดี๋ยวจะลองยาวๆดู
บันเทิงไอ้ทีเนี่ย
อื้อเลยอ่ะ อู้
เออ
ปาด
สุดจ้า เบอร์ 7 ครับผมหมอ
เบอร์ 7 ครับ ตัวละ 800 นะครับ ใครสนใจนะครับ สอบถามกันได้นะครับ <laughs> ตัวละ 800 สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเจ๊จ๋าขึ้นไปนั่งดิ จะถ่ายรูปให้ นี่หน้ารถก็ได้ เอาเร็ว ไปเร็ว ถอดเสื้อด้วย สุดยอดครับ คันนี้
ไม่แต่งตัว
ทำไมว่าจะแต่งตัวไม่สวย
ไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวาน
ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ กี่วันแล้วเนี่ย ไม่ได้กลับบ้าน โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมลืมครับ เดี๋ยวเกือบลืม เกือบลืม เดี๋ยวจะพึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมใส่เตรยังไง ถังลมแบบไหน นี่ครับถังลม นี่ครับเพิ่ม อยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงกลางเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye แล้วกัน เจ๊จ๋า bye bye สวัสดีครับ